อันนานหวัดดีครับผมบรรยากาศมันได้ทำการแสดงทำกินกันละครับผม วันนี้เรามาพบกับ แกงส้ม หม้อที่ลอยท่านเว็บเหมือนเดิมครับผมอยากอยู่แล้ววันเลยหมดแรงแกงส้มมาแล้ววันเลยนี่ ปลานวลจันทร์ครับ ปลานวลจันทร์เหมือนเดิมครับเจ้าเดิมนี่สดดิกๆเลยครับนี่ยาเป็นจินด้วนดีๆที่สุดเลยของปลาครับนี่กิน นี่ครับเป็นจินด้วนดีๆที่สุดเลยของปลาคือบอกผมบอกเลยว่าครับนวลจันทร์นี่มันตบเลย ซึ่งเรามาแกงใช้ แกงกับใช้หน่อไม้ดองครับผม นี่ น้ำปรุงแนวมา ทำการแสดงกันเลยวะโอ้ตัว ถึงนี่เครื่องแกงส้มเหมือนเดิม เครื่องแกงส้มมันว่าจ้าเรื่องชึมเลยครับผมไอ้ยาเรื่องชึมเลยนี่เราไม่ได้ได้กะปิไปที่นะ ถึงเราได้เคยเลย เคยประมาณนี้ วันหนึ่งไปด้วย เต็มมิดเลย เอาตึงของครับ จริงๆหย่ำๆน้อยๆครับ น้ำก็เปื่อยเลยครับใส่เครื่องลงไปเลย ว่ำลงไป เราได้น้ำล้างกรอกไปก่อน ละลายเครื่องเลยครับ ละลายเครื่องละลายเครื่องให้มันเข้าในยานี่นะครับเราใช้แบบว่า ตึงข้องเลยครับใช้แบบตึงข้องเลยครับผม นี่แกงส้ม หม้อที่ลอยได้เม็ดนะครับมาหนึกยากเปลบกับผมจัดไล่วันเลย ยาแกงส้มหมดแรงแกงส้มอยู่ได้วันเลยครับ เหมือนเดิมกับเจ้าเดิมปลาไหนไม่ได้เลยครับปลาไม่มีปลาไหนดีว่า มันรุดแต่ปลานวลจันทร์เลยครับผม ถึงเรามาแกงได้ปักนะ แกงได้ปักนอหมายดองนี่ปักนอเราก็ยังในวันนี้ แกงเหมือนเดิมครับกินกับปักนอ ตีตึงอันนี้นี่เลยแม่ เอามาให้กับผมรับรอง300หม้อก็ไม่หมดก่อนต้มกล้ามเปียก ครับตึงอันนี้รูปเดิมครับ ต้มกล้ามเปียกเราไม่ต้องไล่น้ำครับ เราใส่ไปเลยเพราะว่านี่เป็นต้มกล้ามเปียกที่ว่า เข้าแขวกเม็ดไล่ออกมาเรียบร้อยไม่แล้วนะแลดีนะถ้าเป็นต้มกล้ามเปียกที่ว่าไม่แขวกเม็ดที่ยังคือต้องไปไล่ในถ้วยนะเพราะเมียนใช้แบบนี้คือเม็ดเต็มหม้อเลยครับนี่แต่ว่านี่มันมีการเท้าแต่เนื้อครับเราจะใช้ ไปตั้งบันนี้เลยครับเพื่อน้ำแกงมันจะเข้มข้น ประมาณนี้ วางลงไปเลย ถึงถ้าว่ามันไม่เปรี้ยวหรือว่าได้เป็นปือพอต่อเดียวเราจะบีบน้ำส้มเน่าเพื่อเพิ่มความหอมไปประมาณ ฟ้าสองฟ้ากันนะ ซึ่ง ของผมจะใช้หน่อไม้ดองมาเลยครับเผื่อจะให้มันข้าวเขืองข้าวน้ำแกงนี่หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองบ้านๆเลยครับหน่อไม้ดองบ้านๆที่ว่า ชาวบ้านทำมาขายทุ่งทิพบานเลยครับดองเองทำเองเลยครับไอ้นี่ปลอดภัยแน่นอนเลยครับผมหน่อไม้ดองนี่กินได้ถึงเลยเอาว่ำลงไป หายสุดเหลากับผมบอกเลยว่า9 เม็ดมอแต่วันนี้ครับถ้าได้กินแกงส้มถึง แหล่ที่สั้นได้คนครับ เรื่องซึมเลยครับ จะเลยนะลานะครับเพราะว่ามีแกงส้ม ในมือนี่คือว่าไม่ต้องเร่งถึงครับผม เราคนตายคือว่าอย่าคาดไม่ได้เลย แกงส้มกินได้ทุกวันจริงๆครับกินได้ทุกวันจริงๆ ถ้ามีแกงส้มแล้วคือว่าลูกโกอะไรก็ได้ครับแกลมได้หมด ไก่เจียวหมูทอดกุนเชียงหรือว่าอะไร ไอ้ว่าได้หมดนี่ไก่เจียวก็ทุดเลยไข่เจียวลอกจ้าม กับน้ำแกงส้ม ไอ้ยะเป็ดเปรี้ยวเปรี้ยวแปลว่าแซ่บๆตึงใจเลยคือว่า อยู่เลยครับ อยู่เลยจริงๆ บางทีปลาหมดเลยครับ แต่ว่าอันนี้ น้ำแกงมันยังมาอุ่นแล้วอุ่นแล้วครับยิ่งอุ่นยิ่งร้อยยิ่งครับนี่วันนี้เรามาใช้หน่อไม้ดองเลยครับ คือหน่อไม้ดองนี่หน่อไม้ดองจากบ้านนั้นคือกลิ่นมันจะไม่ฉุนจะไม่ปังจนเกินไปนะ คือถึงมันบานๆเลยปลอดภัยอย่างแรงเลยครับกินได้ตินเลย คือว่า ถ้าเลือกได้นะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับไอ้หมูหน่อไม้ดองไอ้หมูของดองต่างๆที่ว่า เขาดองตีบมันนะครับนะ อันตรายมากๆเลยผมบอกว่ามันจะมีเชื้อนู่นเชื้อนี่ผสมอยู่ในนั้น แต่นี่คือดองเอง2 วัน 3 วันบดเก็เอามาตั้งขายที่ร้านนี่ครับตุ้ง10 บาทนี่ ครับเป็นหน่อไม้บ้านๆเลยครับทำเองดองเองครับซึ่งก็มันเนี่ยเรากินคือว่า มันเรากินทิ้นนั่นครับนะมันปลอดภัยกันถึงอันนี้อีกอย่างนึง ว่ากรอบว่าร้อยนี่ครับเพราะว่ามันเป็นก้องไม้ครับมันไม่ได้แบบว่าพอหน่อไม้ดองขึ้นมาของบางเจ้าคือว่ายา แกงตายร้อยกลิ่นเนาะไม่ถึงปากร้อยเนอะออกหน่อไม้ดองมาเลยครับ แต่ไม่ได้แต่คนชอบแล้วนะบางคนก็จะชอบ แต่ว่าเราอาจจะไม่ชอบ ซึ่งวิธีการที่ว่าลดความหืนของหน่อไม้ดองก็คือว่า ถ้าเกิดว่าหน่อไม้นั้นมันมีคือมันเบื่อถ้าเมื่อหน่อไม้ตีมันจะมีกลิ่นที่แบบว่ารุนแรงมาก วิธีการก็คือเราล้างต้องตามน้ำแล้วบางทีกลิ่นมันยังแบบว่ามิ้นมากๆเลย ลวกครับลวก เราเอาไปต้มเลยต้มในน้ำเปล่าครับต้มในน้ำเปล่าสักประมาณ5 นาที 10 นาทีนี่ครับถึงเอาลิ้นน้ำออกไปถึงเราค่อยป้ามาแกงครับมันจะช่วยลดความหืนความมิ้นของ ไอ้ หน่อไม้ดองได้ครับผมแต่นี่ของบานๆแบบนี้คือไม่ต้องห่วงครับ ความเปรี้ยวก็พอดีเลยเพราะว่าท้องตามวันก็คือเขามาขายเลยครับ นี่เราตั้งไว้ก่อนนะสักแป๊บนะ ตั้งเบื่อให้ ส้มข้ามเปียกมันได้ออกความเปรี้ยวนะ เกลืองแกงได้นู่นไอ้ยาเข้มข้นอย่างแรงเลยครับ แหล่ที่น้ำแกงนะครับ ไอ้ว่าไม่ต้องแรงตึงเลยนี่ครับเอานี่เรามาปรุงรสไว้น้อยๆก่อน ผงวิเศษวำลงไป เหมือนเดิมครับถ้าแกงส้มขามเปียกเราจะใช้น้ำตาลในการตัดรสนะครับเราจะไม่ให้ออกหวานนะครับนะแต่เราจะใช้น้ำตาลในการตัดรสเพื่อจะลดความเค็มความเปรี้ยว เพื่อให้มันมีความกลมกล่อมนะครับนะ น้ำตาล วำลงไป เกลือ วำลงไป พี่ก็น้ำเกลียว เราแกงกันนะแกงส้มมันนะเราอย่าใส่น้ำให้มากไว้ก่อนเลยนะครับนะ คือแกงส้มถ้าว่าใส่น้ำมากคือน้ำแกงลงเล้งอย่าเปล่าครับไม่ร้อยครับความเข้มข้นมันไม่มีเราใส่ให้หน่อยไว้ก่อนเลยพอเราใส่ผัก ใส่ส้มขามเปียกใส่นู่นใส่นี่เนี่ยถ้าเราเรียกว่าน้ำแกงมันน้อยเกินหรือว่ามันมีความเข้มข้นมากเกิน เราจ่ายน้ำได้นะครับนะเราจ่ายน้ำในการ ป้าเยอะ ให้เป็นน้ำแกงเพื่อให้มันลดความเข้มข้นหรือความเจือจางลงมาได้นะ ตามความชอบครับตามความชอบ ถึงไงเราลองกินเบื้องต้น พอเราได้ รสชาติของน้ำแกง ที่เรียกว่า รสชาติได้ประมาณนึงเนี่ยนะ เราใส่ปลาเลย นี่เราล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยครับเดี๋ยวเอ็นมานี่แหละสีสังเกตสีครับ สังเกตสีที่ปลาครับ ถ้าเกิดว่ามันยังมีความเรื่องทองทอง ลังอย่างเคี้ยวเคี้ยวอยู่แบบนี้คือหมายถึงว่าปลาสดนะถ้าเป็นปลานวลจันทร์นะแต่ถ้าว่าเมื่อใดที่ว่ามันไม่สดแล้วไอ้สีโมนี่จะไม่มีครับมันจะ มีแค่สีขาวกับสีเทาเลยลังมันจะเป็นสีเทาเลยครับตึงทองมันจะขาวเลยมันจะไม่มีความเลื่อมเลื่อมทองทองเรื่องเรื่องจะไม่มีเลยครับตามกีบอ้างกีบไรนั่นคือหมายถึงว่าปลามันไม่สดนะครับนะ นี่วิธีเลือกปลานะนี่แหละยิงถ้าว่าจินหัวนี่เราจะเห็นได้ง่ายเลยเห็นไหมครับ หลังด้านบนจะมีความ อมเกี้ยวเคี้ยวเทาเทาข้างล่างจะมีความเป็นเรื่องเรื่องครับ ตรงนี้เราใส่น้ำไปคิดนะไม่ให้น้ำแกงมันข้นแรง ใส่เนื้อปลาลงมานี่ ใส่หัวได้ไปก่อนเลย ใส่หัวได้ทั้งไอ้ยาครับ เหมือนเดิมครับ ซื้อกี่ที่กับราคาเดิมครับไอ้ยาปลานวลจันทร์นี่เป็น ปลาที่แบบว่ายาราคาค่อนข้างที่ว่าจะ สูงกว่าปลาชนิดอื่นนะแต่ผมบอกเลยว่า สมราคาจริงๆครับต่อไปเราไปเจอปลาอื่นแพงแต่ว่าคือบางทีรสชาติมันไม่ได้เราครับแต่นี่คือผมบอกเลยว่า ราคามันสูงก็จริงครับแต่ว่าคือว่ารสชาติที่เราได้นี่คือว่าอย่า สุดเบอร์จริงๆเลยครับพอกินปลานวลจันทร์เนี่ยปลาอื่นคือ ไม่รู้สำหรับส่วนตัวนะครับแกงส้มจาก ปลานวลจันทร์นี่คือสุดเบอร์เลยครับ ปริมปริมหม้อเหมือนเดิมแล้วครับ ใส่ตังไปแบบนี้เลยครับ ใส่แบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันไล่เลยครับ กรอบฝาปิดไว้เลย ให้น้ำแกงมันเดือดไปประมาณสัก5 นาที 10 นาทีนะเผื่อจะให้ปลามันได้มีความข้าวเครื่องข้าวได้จึงเรามาทำการจิ้มมันครับผม อันนั้นนี่เลยครับ โอ้โห ปุกปักปักเลยนี่ครับไอ้ยาเลยครับไอ้ยาที่สั้นเข้มข้นอย่างแรงเลยครับ นี่ครับ ทำการจิ้มกันเลยวะ ไอ้ยาที่สั้นคือไม่ต้องเร่งขึ้นเลยครับ ว่า ทำการจิ้มมาเลยวะนี่เลยครับไอ้ยาที่น้ำแกงคือมันว้าว ขึ้นลอยเป็นหม้อเลยครับ นี่ลาวตองเลยครับผมไอ้ยานี่คือลอยอย่างแรง เราจิ้มปลานะเราไม่จิ้มหน่อไม้ดองนะเราจิ้มปลาครับ แกงส้ม นวลจันทร์หน่อไม้ดองทำการจิ้มครับผม ละลายในปากเลย กินข้าวลาวะครับผม